สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆนะคะ วันนี้ช่องน้องชมพู่พระบ้านราคาถูก EP พิเศษที่ 120 นะคะ พี่ๆค่ะวันนี้หนูก็ได้มีพระหลากหลายมาฝากพี่ๆกันเหมือนเดิมนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามาชมใหม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของหนูนะคะพี่วันนี้หนูก็มีมาฝากหลากหลายรายการเลยนะคะ บางองค์หนูก็ไม่รู้ชื่อบางองค์หนูก็พูดสลับกันไปสลับกันมายังไงต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ เพราะว่าหนูเองก็ไม่ค่อยทราบพระเหมือนกันนะคะ พี่ๆขา มาเริ่มกันที่องค์ที่1เลยนะคะ ขออนุญาตซูมนะคะ พี่ๆจะได้เห็นกันชัดๆนะคะ สำหรับช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนคลิปเหมือนเดิมเลยนะคะ พี่ๆขา มาองค์ที่1นะคะ น่าจะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะพี่ สักครู่นะคะ สามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ แอดไลน์เข้ามาสอบถามหนูได้เลยนะคะ องค์ละ100 บาทหมดทุกองค์ค่ะพี่ๆขามีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มอยู่ที่60 บาทนะคะ แต่ถ้าพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนหนูจะส่งของให้ฟรีนะคะพี่ๆรายการต่อไปรายการที่2ค่ะ องค์นี้ก็จะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะ แต่ละองค์แต่ละหมายเลขเนื้อแตกต่างกันเลยนะคะพี่ เนื้อเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะพี่ๆค่ะ รายการต่อไปรายการที่3ค่ะพี่องค์นี้นะคะ น่าจะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะ100 บาทหมดทุกองค์เลยนะคะพี่สำหรับพี่ๆท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาชมใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูหน่อยนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนกดแล้วก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ รายการต่อไปรายการที่4ค่ะพี่ๆขาองค์นี้ก็จะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะ ถ้าหนูพูดผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ สามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์เข้าหาหนูได้นะคะพี่ๆถ้าพี่ๆคนไหนอยากปิดแต่ว่าไม่มีไลน์ก็สามารถโทรมาสั่งกับหนูได้นะคะ บอก EP กับหมายเลขให้ถูกต้องเท่านั้นนะคะพี่รายการต่อไปรายการที่5ค่ะพี่ๆขารายการที่5นะคะ ก็จะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่6นะคะ องค์นี้ก็จะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่7นะคะ ก็จะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะ พี่ๆท่านไหนชอบสายสมเด็จนะคะ องค์ละ100 บาทเนื้อเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ดูให้ชอบดูให้ชัดก่อนที่จะโทรมาปิดกับหนูด้วยนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่8นะคะ พี่องค์นี้ก็จะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะ พี่ๆคนไหนยังไม่เคยสั่งช่องหนูลองเปิดใจสั่งได้นะคะพี่ๆค่ะรับรองตรงปกแน่นอนค่ะพี่ๆหนูจะส่งของทุกวันเลยนะคะรายการต่อไปรายการที่9ค่ะพี่ๆองค์นี้จะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มอยู่ที่60 บาทนะคะแต่ถ้าพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนหนูจะส่งของให้ฟรีนะคะพี่ๆค่ะ100 บาทส่งฟรีคุ้มๆเลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ สะดวกโอนนะคะแต่ถ้าพี่ๆคนไหนไม่สะดวกโอนหนูก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ รายการต่อไปรายการที่10ค่ะองค์นี้น่าจะเป็นสมเด็จ บางขุนพรหมนะคะ หนูก็ดูไม่ค่อยเป็นเหมือนกันนะคะพี่ๆพูดองค์ไหนผิดองค์ไหนถูกต้องขออภัยด้วยนะคะ รายการต่อไปรายการ ที่11นะคะเอ้ยเมื่อกี้รายการที่9นะ เดี๋ยวนะคะพี่หนูวางเลขผิด อันนี้รายการ <laughs> ขออภัยพี่ๆนะอันนี้รายการที่9นะคะพี่องค์นี้รายการที่9นะ ต่ออันองค์เมื่อกี้รายการที่10นะคะ องค์นี้รายการที่10นะ ต่อไปรายการที่11ค่ะพี่ องค์นี้ค่ะน่าจะเป็นสมเด็จ น่าจะเป็นบางขุนพรหมนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่12เป็นวัดเกตชัยโยนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่13นะคะก็จะเป็นวัดเกตชัยโยนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่14นะคะ เป็นขุนแผนนะคะ เป็นของหลวงปู่ทิมนะคะ ชอบองค์ไหนหมายเลขไหนสามารถโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะพี่รายการต่อไปรายการที่15ค่ะเป็นซุ้มกอนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่16นะคะก็จะเป็นซุ้มกอนะคะ แต่ละองค์แต่ละหมายเลขเนื้อแตกต่างกันนะคะชอบองค์ไหนหมายเลขไหนนะคะบอก EP กับหมายเลขหนูให้ถูกต้องนะคะ EP นี้เป็น EP ที่120นะคะพี่ๆค่ะรายการต่อไปนะคะรายการที่17ค่ะองค์นี้เป็นเหรียญหลวงปู่ดูนะคะ กรอบค่อนข้างจะมัวนิดนึงขออภัยด้วยนะคะอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์เข้ามาสอบถามหนูได้นะคะพี่ๆค่ะ เข้ามาสอบถามก่อนได้เลยนะคะยังไม่เช่าไม่ซื้อไม่ว่านะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่18นะคะพี่เป็นหลวงปู่โตะนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการ19หนูไม่ทราบพระนะคะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆค่ะรายการที่20เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่21นะคะเป็นพระเปิมนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่22ค่ะพี่องค์นี้เป็น อันนี้จะเป็นนางพญานะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่23ก็จะเป็นนางพญานะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่24เป็นสมเด็จโตนะคะ เป็นเนื้อดินนะคะพี่ๆขาดูให้ชอบดูให้ชัดก่อนที่จะโทรมาปิดกับหนูด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูหน่อยนะคะพี่ๆถ้าพี่ๆคนไหนกดแล้วก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะรายการต่อไปรายการที่25ค่ะพี่หนูไม่ทราบพระนะคะหนูลืมชื่อนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่26นะคะ รายการต่อไปรายการที่26นะคะ รายการที่26เป็นมเหสวนนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่27นะคะเป็นหลวงพ่อพรหมนะคะ อยากดูรูปองค์ไหนหมายเลขไหนสามารถสอบถามหนูได้เลยนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่28นะคะเป็นหลวงพ่อไปนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่29นะคะองค์นี้เป็นหลวงพ่อเปิ่นนะคะ อยากดูรูปองค์ไหนหมายเลขไหนสามารถแอดไลน์มาสอบถามหนูได้เลยนะคะพี่ๆรายการต่อไปค่ะรายการที่30นะคะ เป็นหลวงพ่อแดงนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่31เป็นหลวงพ่อคูณนะคะ สักครู่นะคะพี่ รายการต่อไปค่ะรายการที่32นะคะองค์นี้เป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่33นะคะองค์นี้หนูไม่ทราบพระนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่34นะคะ องค์นี้เป็นหลวงปู่ทิมค่ะพี่ๆ สำหรับช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนคลิปเลยนะคะองค์ละ100 บาทเหมือนเดิมนะคะพี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มอยู่ที่60 บาทนะคะแต่ถ้าพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนหนูจะส่งของให้ฟรีเลยนะ รายการต่อไปค่ะรายการที่35นะคะ องค์นี้เป็นหลวงปู่รอดนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่36เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่37นะคะก็จะเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่38นะคะองค์นี้หนูไม่ทราบพระนะคะเป็นเนื้อชินนะคะพี่ ขออนุญาตซูมออกแป๊บหนึ่งนะคะพี่ๆจะได้เห็น แบบว่าเต็มๆนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่39นะคะ หนูไม่ทราบพระนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่40นะคะหนูจำชื่อพระไม่ได้นะคะ ชอบองค์ไหนหมายเลขไหนสามารถโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะบอก EP กับหมายเลขให้ถูกต้องเท่านั้นนะคะพี่ๆขารายการต่อไปรายการที่41ค่ะ องค์นี้หนูก็ไม่ทราบพระนะคะ ลืมชื่อพระนะคะพี่ รายการต่อไปค่ะรายการที่42เป็นเต่านะคะ น่าจะเป็นเต่าหลวงพ่อเงินนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่43จะเป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ เดี๋ยวหนูซูมเข้านิดนึงนะคะพี่ รายการต่อไปค่ะรายการที่44นะคะ เป็นพระครูรอดนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่45นะคะเป็นผงสุพรรณนะคะแต่ว่าเนื้อเป็นเนื้อแบบว่าเหมือนเนื้อชินนะคะพี่ รายการต่อไปค่ะรายการที่46เป็นผงสุพรรณแต่ว่าอันนี้เป็นเนื้อดินนะคะ เมื่อกี้เป็นเนื้อชินอันนี้เป็นเนื้อดินนะคะพี่รายการต่อไปค่ะรายการที่47เป็นหลวงปู่เผือกค่ะ รายการต่อไปค่ะรายการที่48หนูไม่ทราบพระนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่49เป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นองค์เล็กนะคะพี่ รายการต่อไปค่ะรายการที่50นะคะเป็นพิมพ์นิยมนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่51นะคะอันนี้เป็นพิมพ์ขี้ตานะคะ รายการต่อไปรายการที่52ค่ะ เป็นหลวงพ่อหลิวนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่53นะคะอันนี้หนูไม่ทราบชื่อนะคะ100 บาทหมดทุกองค์นะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มอยู่ที่60 บาทนะคะแต่ถ้าพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนหนูจะส่งของให้ฟรีนะคะรายการต่อไปรายการที่54ค่ะองค์นี้นะคะหนูก็ไม่ทราบชื่อนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สะดวกโอนนะคะ หนูก็มีบริการส่งฟรีนะคะพี่100 บาทคุ้มๆเลยนะคะ นี่นะคะพี่ หนูไม่รับจองพระนะคะหลายๆวันแต่ถ้าพี่ๆท่านไหนโอนแล้วฝากพระกับหนูแล้วค่อยส่งอ่ะได้นะคะพี่แต่ถ้ายังไม่โอนแต่ว่าจองพระไว้หนูไม่รับฝากหนูไม่รับจองนะคะแบบนั้นนะเพราะว่าบางคนหนูก็โดนเทมาหลายรอบแล้วค่ะรายการต่อไปนะคะรายการที่55ค่ะองค์นี้หนูไม่ทราบพระนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนโอนแล้วก็ฝากพระไว้กับหนูได้นะคะหนูเก็บไว้ให้ค่ะบางคนพี่ๆฝากจนพี่ๆลืมเลยนะคะหนูยังต้องทักไปตามเลยนะบางคนฝากไว้เป็นเดือนเลยนะคะไม่มีหายแน่นอนค่ะแค่ฝากแค่โอนแล้วฝากไว้เท่านั้นนะคะพี่ แต่ต้องโอนไว้เท่านั้นนะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่56นะคะอันนี้หนูไม่ทราบนะคะ นี่นะคะโอ้โห100 บาทองค์นี้คุ้มมากเลยนะคะพี่ แค่กรอบก็เกินไปแล้วนะคะ หนูเหมาพระมาได้บ้านๆแบบนี้นะคะก็นำมา ฝากพี่ๆนะคะเผื่อพี่ๆท่านไหนชอบอยากปิดนะคะมาปิดกับหนูพระราคาถูกๆแบบนี้นะคะ รายการต่อไปรายการที่57ค่ะพี่ น่าจะเป็นพระลพบุรีนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่58นะคะเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่59นะคะอันนี้หนูไม่ทราบพระนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่60นะคะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่61นะคะอันนี้ก็จะเป็นวัดระฆังนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่62นะคะก็จะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะ รายการต่อไปรายการที่63ค่ะพี่ น่าจะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะ เนื้อเก่าๆสวยๆเกือบทุกองค์เลยนะคะพี่ชอบองค์ไหนหมายเลขไหนนะคะสามารถโทรมาปิดได้นะคะพี่ๆค่ะรายการต่อไปรายการที่64ค่ะองค์นี้ก็จะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะ รายการต่อไปรายการที่65ค่ะพี่ สมเด็จวัดระฆังนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่66นะคะ องค์นี้ก็สมเด็จวัดระฆังนะคะพี่แต่ละองค์แต่ละเนื้อสวยมากๆเลยนะคะพี่ๆคนไหนยังไม่เคยสั่งลองเปิดใจได้นะคะพี่ตรงปกแบบนี้แน่นอนค่ะพี่ๆค่ะรายการต่อไปรายการที่67นะคะเป็นวัดเกตชัยโยนะคะ รายการต่อไปรายการสุดท้ายนะคะ เป็นพระร่วงนะคะ นี่นะคะ องค์ละ100 บาทหมดทุกองค์นะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจองค์ไหนหมายเลขไหนโทรมาปิดกับหนูได้นะคะ บอก EP กับหมายเลขให้ถูกต้องนะคะสำหรับ EP 120 นี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูหน่อยนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เปิดเข้ามาชมคลิปหนูด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เข้ามาอุดหนุนหนูด้วยนะคะสำหรับ EP นี้หนูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ